วันนี้ค่ะเดือนพฤษภาอากาศดีๆนะคะ เรามา เยี่ยมชมปราสาทปรางกู่ อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ
ปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ เป็นปราสาท
เมืองดอกลำดวน
ปราสาทราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดค่ะ มีอยู่สามหลัง ก่อด้วยอิฐศิลาแลงค่ะ แล้วก็มีอิฐหมอกแต่ที่นี้มีทับหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆ มีปราสาทสามองค์ค่ะ อาจจะ มีภาวะเก่าทรุดโทรมเป็นศิลปะนครวัดค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบเสียงนกร้อง ค่ะ ดูใกล้ๆกัน อากาศดีค่ะ อาจจะ อำเภอปรางกู่ก็อยู่ห่างจากตัวศรีสะเกษมาสักสี่ห้าสิบหกสิบกิโลค่ะ อันนี้เป็นตัวทับหลังนะคะ ลงมาข้างล่างค่ะ อันนี้ตัวปราสาทหิน มีศิลาแลงอยู่ฝั่งนู้นด้วยค่ะ อันนี้ทางขึ้นค่ะ เป็นปราสาทสามองค์ อันนี้ก็เป็นทับหลัง องค์ที่สององค์กลาง อันนี้ก็เป็น ทับหลัง นะคะ นี่โดยรอบมีบารายสระน้ำโดยรอบทุกที่นะคะ อยู่ในเขต อำเภอตำบลกู่ อำเภอปรางกู่ศรีสะเกษค่ะ โอเคมาจะมีความคล้ายปราสาทบ้านพลวงของที่สุรินทร์ค่ะ แต่ของแต่องค์จะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งค่ะ แต่มีทับหลังนะคะ บรรยากาศรอบๆค่ะ